คุณพี่มีเคล็ดลับยังไงครับทำไมมันถึงหัวใหญ่มากขนาดนี้ครับ
อ๋อ ผมก็ตกใจ <laughs> มันหัวทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ผมเอง
โอ้ตกใจที่หัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าผมฉีด ทางใบ ตั้งแต่มันเริ่มเกิดวัน15วันครั้งหนึ่ง
ครับ
30วันครั้งหนึ่ง
5วัน 30
แล้วก็ 45วันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็60วันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็เดือนละครั้งผมฉีดแค่6ครั้งเองครับ
เดือนละครั้ง
เพิ่งมาโกย
ฉีดไป 6ครั้งครับผม
ครับทั้งหมดฉีดไป6ครั้งครับ
ครับ
ไอสารจับใบแมกม่ากับปุ๋ยลาวา ผมมาดูหัวผม
โอ้โห
ตกใจหัวมันเลย
ครับ
เคยเห็นหัวมันใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่ทำมาไม่เคยหัวใหญ่ขนาดนี้โอ้สุดยอดเลย
เหรอฮะอันนี้คือปีแรกเลยเนาะ
ปีแรกเลย
ประทับใจมากเลยใช่ไหมฮะ
ประทับใจสุดๆเลย
ครับผม
เพราะว่าดินผืนนี้จะดินไม่ดีทางขนาดดินแปลงนี้ไม่ค่อยดี
เนี่ยดินแข็งขนาดใช้
ดินแข็ง
จอบขุดนี่โอ้โหแทบไม่ลงเลยเนาะแต่
ตกใจเลยเห็นหัวมัน
ครับ
ต้นมันแค่สูงประมาณเมตรเดียวเอง
ครับผม
นู่นฝั่งนู้นด้วยไม่ใช่ต้นเดียวนะฝั่งนู้นด้วย
ครับ ใหญ่หมดทุกต้นแหละครับ
โอ้โห
ตกใจนะครับ
ต้นนี้ก็ต้นนี้เล็กกว่าด้วยนะ นี่หัวมันโอ้โห
แล้วอยากบอก พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะอยากให้เขาแบบนี้ไหมหรือว่าไม่ต้องการให้แบบนี้
อยากให้เขาใช้แบบผมนี่แหละครับเพราะว่า
โอ้
ครับ
ผมใช้จริงครับ
ครับ
อยากให้เขาทำตามผมที่ผมบอกนี่ครับ
ครับ
แนะนำได้เลยครับเชิญเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกผมใช้ ปุ๋ยน้ำลาวากับสารจับใบแมกมาฉีดท่อนพันธุ์ก่อนปลูกครับ
ครับผม
อืม
พอตมันจะช่วยให้ พืชโตเร็วแล้วก็แข็งแรงทนโรค
ครับ
ครับ
แล้ว15วันผมก็ฉีด
อืม
30วันฉีดครั้งที่2 45วันฉีดครั้งที่3
อืม
60วันครั้งที่4ต่อไปนั้นก็เดือนละครั้งทั้งหมด6ครั้งครับ
ครับ
ครับผม
แค่นี้ก็จบเลยครับ
อืม
จบเลยเนาะแค่2ตัวนี้เนาะ
ครับ แค่2ตัวนี้ครับ
ส่วนปุ๋ยทางดินก็ลดไปเลยฮะ
ลดครับลดได้เลย
ลดได้เลยโอเค
เพราะตัวนี้จะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงครับ
ครับ
เพราะผมใช้จริงไง
ครับผม
แล้วเห็นหัวมันนี่โอ้
วัน
ผมยังตกใจเลยเนี่ยดูดิมันเท่าแขนเลยเลยอ่ะเท่าขาเรามั้งเนี่ย
ตกใจเลยนี่ ปีหน้าต้องปลูกระยะห่างกว่านี้นี่หัวมัน
ครับ
ครับ
ชนกันหมดเลยในขนาดปีนี้
โอ้โหเนี่ยฮะเนี่ยฮะชนกันเลยนะ
ครับ หัวชนกันนี่
ครับ
ตอนแรกขุดตรงนี้นึกว่าไม่เจออีกต้นหนึ่งโหนี่มันจะมาชนกันแล้วเนาะ
ครับ ที่แปลงนี้ไม่เคยปลูกมันหัวใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่ใช้ไอ
โอ้โห
สารจับใบแมกมากับปุ๋ยลาวานี่
ครับ
มันหัวใหญ่มาก
ครับ แสดงว่าปีหน้าต้องเว้นระยะให้ห่างขึ้นเนาะ
ปีหน้าจะห่างประมาณ 80
เมตร 20นะ 80 นะ
80 อ๋อ
ระยะห่างเมตร 20เพราะว่าจะเอาให้ใหญ่ยาวกว่านี้อีก
ที่ ครับที่ปลูกชิดก็ไม่คิดว่ามันหัวมันจะมาชนกันเนาะ
ครับ เราไม่คิดเพราะว่าทุกปีเราปลูกมันไม่ใหญ่ไม่ยาวขนาดนี้หัวไม่ชนกันขนาดนี้
ครับ
ครับ
เจอของจริง
อ่ะ
ปีหน้าว่าจะปลูก
แล้วครับ
ห่างระยะต้น80และระยะร่องเมตร 20
ครับ
อ่ะ
จะเอาไร่ละ 15ตันครับ
ครับ 15 ตันโอ้โห
15
ครับผม
เอาอย่างนี้
ตันต่อไร่
อยากแนะนำเกษตรกรว่ามาหาดูที่ไหนบ้างมาหาติดต่อคุณเนี่ย
อ๋อที
อยากใช้ตัวเนี้ย
่ บ้านเขาพรมสวรรค์อำเภอวัฒนานคร
ครับ
ครับ
จังหวัดสระแก้วครับผมยอดธงเถาวันครับเกษตรกรอำเภอวัฒนานครครับ
ครับผม
มีตัวไหนบ้างที่แนะนำอยากให้ใช้ที่ถือเนี่ยคืออะไรบ้าง
นี่ครับ สารจับใบแมกม่ากับปุ๋ยน้ำลาวาครับ
ครับ
ครับผม
สองตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าใครโทรมาได้คลิปนี้จะให้ราคาพิเศษไหม
ให้ครับ
โอ
โอ้ติด้ต่อได้เลยครับ
คืออยากให้เกษตรกรได้ใช้แล้ว ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ทั้งยาทั้งปุ๋ยมันแพงเราต้องหาตัวช่วย
ครับ
ครับ
ผมก็ได้ตัวช่วยที่ดีนี่แหละครับ
โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วยลดต้นทุน
ก็ ดีใจกับเกษตรกรด้วยครับ
ครับ
ลดต้นทุนแล้วยังได้เพิ่มผลผลิตหัวมันก็โต
ครับ เพราะว่าปีนี้ก็ราคามันก็ถือว่าใช้ได้ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ครับ
เกษตรกรก็มีกำไร
มีกำลังใจการทำปลูกมันเนาะ
ครับ มีกำลังใจในการทำครับ
ครับผม ดีใจด้วยครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
พี่ยอด
ขอบคุณ
ครับ
ธงมากครับ
ครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ